สวัสดีค่ะ บ้านน็อคดาวน์ร้านลุงหารไม้เก่าค่ะ วันนี้จะพาขึ้นชมบ้านโมเดิร์นทรงเตี้ย ขนาดหน้ากว้าง7เมตร20คูณ9เมตร40 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 1 ระเบียงหน้า และมีเคาน์เตอร์ซิงค์ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมพื้นที่รอบๆกันได้เลยค่ะ บ้านทรงเตี้ยจะมีบันได 3 ขั้นพร้อมประตูกันหมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในบ้านกันเลยค่ะ ถัดไปนะคะจะเป็นระเบียงหน้า ระเบียงหน้าขนาดหน้ากว้าง 4 เมตร ลึก 3 เมตร งานฝ้าจะเป็นงานฝ้าเรียบไม้ระแนงแต่งลายลูกกรงสวยงาม พร้อมม้านั่งแบบนี้เลยค่ะ ประตูหน้าบ้านจะเป็นประตูบานเปิดคู่นะคะ ถัดไปจะเป็นห้องรับแขกค่ะ ห้องรับแขกขนาดหน้ากว้าง3เมตร10ลึก2เมตร90ก็จะมีฝ้ายิปซัมบอร์ดบุผนังไม้อัดหน้าต่างบานสไลด์แบบนี้เลยค่ะ ถัดไปนะคะจะเป็นห้องนอน 1 ห้องนอน 1 ขนาดหน้ากว้าง3เมตร10ลึก4เมตร40ประตูหน้าต่างจะเป็นบานเลื่อนสไลด์หมดเลยนะคะจะเป็นงานฝ้ายิปซัมบอร์ดบุผนังไม้อัดห้องนอนใหญ่จะ built-in ตู้เสื้อผ้าเรียบร้อยค่ะ ถัดไปจะเป็นห้องนอน2นะคะห้องนอน2ขนาดหน้ากว้าง3เมตร10ลึก3เมตร50ประตูหน้าต่างจะเป็นบานเลื่อนสไลด์หมดเลยนะคะจะเป็นงานฝ้ายิปซัมบอร์ดบุผนังไม้อัดค่ะ ถัดไปจะเป็นห้องน้ำนะคะห้องน้ำขนาดหน้ากว้าง1.50 เมตรคูณ2เมตรงานฝ้าและงานบุผนังจะเป็นงานยิปซัมบอร์ดสำหรับพื้นที่ทำห้องน้ำโดยเฉพาะเลยค่ะ ลูกค้าสามารถใช้ปูนกระเบื้องปูทับได้เลยนะคะราคานี้ทางร้านไม่ได้รวมสุขภัณฑ์ห้องน้ำค่ะ นี่ก็จะเป็นขนาดและรายละเอียดภายในคร่าวๆของบ้านหลังนี้นะคะบ้านหลังนี้ราคา 630,000 บาทถ้าหากลูกค้าสนใจสามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือทักแชทเพจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ